เฮ้ยทุกคนเนี่ยพี่มาวินมากินร้านเราแล้วเลือกร้านเตี๋ยวเต็มโต๊ะด้วยอะขอบคุณนะคะที่เลือกเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าพี่มาวินอะเขากินเมนูอะไร ไปกันเลย พี่สุวายเนี่ยเอาเมนูเดียวกับพี่มาวินกินเลย
ระเบิดจับไปนะแม่
โอเค เรามากินกันครับ ทุกคน อืม อืม อืมสุดเนื้อมันแน่น อาการก็คือการทำทำสุด ลูกชิ้นนะครับ เกี๊ยวทอด น้ำช้อภูเก็ต แอนคอมากขอใจเย็นก่อน ใครอยากกินเมนูเตี๋ยวต้มยำระเบิดแบบพี่มาวินแบบนี้นะคะ บอกพี่สลายได้เลยว่าขอเมนูพี่มาวินหนึ่งที่ทางร้านก็จะจัดให้แบบนี้เลย ร้านเตี๋ยวเต็มโต๊ะตั้งอยู่ที่บขสเก่านะคะติดไม้หมอนฟอเรสตามมากินกันได้เลย